ฟัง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  แหลมโชว์หน่อยดิเพื่อน
ก็ทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมาใจมันน่าไปคิดผิดรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์พอมีทางบ้างไหมเราเข้ากันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกันไอ้วันนั้นปีศาจว่าขอที่ได้ไหมให้เราเป็นมากกว่านั้น จะพูดออกไปต้องเสียเธอไป หรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องเราเป็นอย่างจริงได้ไหม คนในวันนี้ทั้งเธอ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว พอในใจมันคิดไว้ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไง แต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้ กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้ ขอฟังหนึ่งผลงานเพลงด้วยนะครับแฟร์เวลในช่องทาง YouTube ป้ายปายโอริโอครับผม ช่วยกันนะกัน คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ไม่รู้ จะคิดยังไง จะเก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า ขอบคุณครับ
วันนี้พ่อกับแม่จะมาอวยพรวันเกิดลูกชายนะ อ่าวันเกิดนุกธนดล ปีนี้ก็เป็นปีที่ครบปีครบอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนรักคนเอ็นดู สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างนะครับนุกธนดล
ครับส่วนพ่อนะครับก็ ภูมิใจนะครับ ในตัวลูกนะครับในทุกสิ่ง ที่ลูกทำนะครับที่ผ่านมา ถือว่า เป็นเสาหลัก ของครอบครัวก็ว่าได้เป็นที่พึ่งพาของ อพี่น้องนะครับญาตินะครับ ในหลายเรื่องทีนี้ก็ไม่มีอะไรอย่าพูดมากนะครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสั่งสอนนะครับสั้นๆง่ายๆขอให้นุกธดล ดำเนินชีวิตด้วยความราบรื่นราบเรียบและก็มีความสุขในทุกๆวันกับการทำงาน ขอให้มีพี่ๆ ที่ติดตามนะครับรัก ลูกแบบนี้ตลอดไป ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะสุขสันต์วันเกิดนะครับ
Happy birthday to you.
Birthday to
สวัสดีครับ คุณธนดล สุขสันต์วันเกิดนะครับ ปีนี้นายอายุเยอะขึ้น ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ และก็ขอให้มีแต่ความ รุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอให้นายเป็นคนที่น่ารักแบบนี้กับทุกๆคนตลอดไป แล้วก็ขอให้นายประสบผลสำเร็จในทุกๆอย่างที่นายคิดวางไว้ ทุกอย่างที่นายอยากจะเป็นทุกอย่างที่นายอยากจะทำขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดีทุกๆอย่าง แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับ รักนายเสมอเพื่อนสุขสันต์วันเกิดเด้อ
วันเกิดปีนี้ แม่เบนขออวยพรให้ลูก จงเติบโตอย่างมีคุณภาพ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะลูก Happy Birthday จ้า
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม ก็มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ ฉันซ่อนความจริงที่มีตลอดมา ในรอยยิ้มที่มีรอยแผล แผลที่ใครไม่ กลับได้เห็น ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องตอนทนให้ไหว ยิ้มให้เธอ ก่อน ปล่อยฉันให้ร้องในใจ พรุ่งนี้มันจะ
ไม่เชื่อมันก็หาย พรุ่งนี้จะเจอวันที่รอยยิ้มมีความหมาย
ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน
หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการ
ใครจะรู้บ้างไหม
เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไว้ ยิ้มให้เธอก่อนส่วนฉันก็รอในใจ ยิ้มให้เธอก่อนส่วนฉันก็รอ ในใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนทีด้วยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
โอ้ ตื่นเต้นแทน
เออ
เหมือนเหมือนไม่ได้มาเซอร์ไพรส์เพื่อนเลยเหมือนมาเซอร์ไพรส์ตัวเองขึ้นมาตกใจหมดเลย ดีใจแทน
แล้วมึงไลฟ์สดกับกูด้วยตอนเย็นเนี่ย
ใช่ มึงก็บอกเอะใจอย่างเลยบ่
ว่าเอ๋กับคิดว่ามีงาน
เหรออ๋อเออดีแล้วดีแล้วเป็นไง
อ๋อ สบายดีครับ
สบายดีนะครับ
แต่แต่ไม่ได้เกิดเดือนนี้ครับ
อ๋อไม่ตกใจไหมเนี่ย เดินขึ้นมานี่ตกไม่ตกใจกันเลยเหรอ
ไม่
ตกใจดิ
ตกใจแล้วมันบ่เนี่ย
เขาว่าให้กูร้องเพลงนี้เอาที่นี่ว่าบางหันคิดว่าเป็นเสียงอันเปิดอันนั้นเอ้า
อ๋อ อ๋อ
คือว่าให้กันร้องคือไปเปิดเสียงอย่างซี่ป่ะ
เอ้
เออ
ย
แต่ผมส่องไปดูแล้วครับเมื่อกี้
ไปไปซองมึงแล้วบักที่บักที่บักที่มาบักที่มาบักที่มา เราอุ้ยบักที่มาบักที่มาบักที่มา โอ้ขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณเพื่อนมากๆ
ครับผม
โอเค
อัน
สุขีมันจะมันคือออนเดอร์เดี๋ยวมันจะได้ฟังฟังแท่ง
ไม่ต้องบอกไว้กัน
Have
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยว
คอไหล
Have
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
Have
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเพื่อน
Have
โอ้ย กูจะกินอันนี้ก่อนอยู่นี่เป่าย่ำเลย
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดคุณนุ๊กธนดลครับผมเป่าเลยครับเป่าเลยเป่าเลย
ครับเป่าเลยเด้อ
โอ้มาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ย
ไปเพื่อนเป่าด้วยกันทีเป่าด้วยกัน คนละอัน
ไปไป
บอกก่อนบอกก่อน
คนละอันคนละอัน อ๊บ
โทษโทษโทษ
โอเค
เสียงปรบมือ
เย้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณไว้ปลายขอบคุณทีขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับผู้จัดในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ มอบวันพิเศษให้ วันเป่าเค้กในวันนี้นะครับ
เออถ่ายรูปเขาก็บยืนอยู่หลังเค้ก
เอา Happy birthday
To you
บังหมดบังหมด
กอดกันหน่อยกอดคอกันหน่อย
ที่แมงสูงมู ไปเด้อสิกูเย่งมาสูมาเย่งไหม
ขอบคุณครับ
เธอได้รู้
เต็งเต็ง
เพลง
ความใน
เต็งเต็งเต็ง
นี้
ใจเธอจะรัก
เต็ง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 
ได้หรือเปล่า
เต็งเต็ง
เพลงนี้แบบ
กูดูให้
อิเลีย
ครับ
ฟังเธอแหลกนี่คือมวนเลย
มวนมวนคือกันฟังคือกันกับมวนคือกัน
มันก็ต้องมวนอยู่แล้วล่ะมึงบ่มวนบ่ได้ดอก มันก็ต้องมวนอยู่แล้วล่ะมึงบ่มวนบ่ได้ดอก
จังบอก
เอายังไม่
ตายยังไม่อีก
เอาเดี๋ยวยืนเองเดี๋ยว
แม่ขยับลงไปอีกเขาไม่เห็นเออ ไปนั่งนี่ไปนั่งนี่ ไปนั่งนี่ไปนั่งนี่
กลางเนี่ย ยังไม่อีกไปอยู่ไก่มูเถอะ
เอาเด่นกู
ยังมานี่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 เออ ลงมานี่นอนลงเออนนตักแม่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 เออนนตักแม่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 เออ จะกินอีกยัง
อยากนอนตักต้องเป็นแม่ก่อน เฮ้
หัวใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณคุณแม่เด้อเดี๋ยวให้แม่แล้วเบาเนี่ย